สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พามากินแกงหอยพี่น้องนี่ แม่เฒ่าแกงหอยขัวไว้ท่านี่
หอยแม่เฒ่า
บ่ หอยแม่เฒ่าไปขัว แม่นหอยแม่เฒ่าเด้อ <laughs> ใส่กับอันปลาแห้งนี่ แล้วก็แจ่วหัวโป่ก นี่ ผักแกล้มผักกะเดาพี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้องเอฟซี พากันอยู่จังหวัดใดนี่ มีบ่พี่น้องนี่ อันหอยขัวนี่
มีแต่หอย มีแต่หอย
บ่ต้องเว้าหลาย สำหรับบ่าวเหิน ยัด ตานี่บ่มีส่วงจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เติมตลอด เห็นอยู่บ่ ใส่ฟอร่าก่อน
ยินแล้วบ่เหิน หอยอย่าลืมจูบเด้
ว่าสิคุยพุ้นนะ ว่าหั่นนะ มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกัน
จำก่อน
ดูดเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย จ้ำน้ำก่อนพี่น้องเอ้ย แน่ จ้ำน้ำก็แซ่บ
สุดยอด
แซ่บฮอดผีหลอกพี่น้องเอ้ย ปลาแห้งก็แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
แผ่ได้ใดเบิ่งดู
มีเจ้าของแม่เฒ่าอัน โอ้ เตรียมไว้ให้กินเมื่อคืน จักเราแพ้ได้จั่งใด ปลาซิวแล้วก็แพ้ท้องเลยนี่ งึดได้ แล้วตำบ่นี่ แจ่วก็แม่เฒ่าตำอีกพี่น้องเอ้ย
แจ่วหอม
เห็นอยู่บ่ โอ้ จนเปพี่น้องเอ้ย <laughs> ผมก็จนเป ผักกะเดา
แต่แจ่วซื่อๆ ก็แซ่บนะ เหมือนเดิมบ่ แจ่วเหมือนเดิม
รสเก่า
สูตรหัวหน้าแกงหอย
นัวครับ อ้วนขนาดเลยพี่น้อง พีขนาด หาเมื่อเดทไปเฮ็ดนิ้วเจ้าของครบ
มันลงกินหอย
ดูดพี่น้อง ดูด ดูด ยามมื้อเว็นดูดหอยนี่ ยามมื้อคืนไปดูดหอยนั่น บ่ได้ดูดพี่น้อง หอยนั่น ไฟแดงหลาย เอิ้นตำรวจหลาย
ไฟแดงเยอะ
ไฟแดงเยอะ มันอ้วนมันพีเด้พี่น้อง หอยขัวแหม หอยจำศีล
มันจะอันนั้น มันสั่น กล้องมันสั่น
พีดีขนาด หน่วยน้อยๆ ก็เต็มเลยพี่น้อง
บ่หลุดลงคอเลย
<laughs> ทีแรกลืมว่าบ่แม่นแกงหอยพี่น้องเอ้ย ว่าอย่าคำเข้าบายเลยนี่ สูตรหอน้ำแกงหอย นัวบ่นัว บ้า ได้การ กินข้าวบ่เฒ่า
กินก่อนเลยเด้อ
แกงหอย แกงหอย ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ทำอะไรมันสั่น
เพจบ่าวเหินเด้อพี่น้อง บ่าวเหินคำตาสวด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดนำ กดมี กดฮัก กดห้าม
เรียบที่ขาดมัน
พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป
แม่นยังบ่ได้
ไก่เลย แจ่วก็แซ่บเนาะ แจ่วดอกๆ ก็แซ่บเลย
เบิ่งผลงานของผ่านนะ เอาผ่าน ผ่าน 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 มีผ่านไหม
เอามาแล้ว มื้อนี้กินอันนี้ก็ได้
กินมื้อแลงอีก
เออ กินมื้อแลงได้ กินมื้อเช้ายังบ่ได้
เช้า
โอ้ เกียบสมัคร
กินหอยต้องกินยามมื้อแลง เอาบ่วงออก เอาบ่วงเห็นในกล้อง
สูตรแล้วนะ นี่ แกงน้ำสูตรเลยพี่น้องเอ้ย นี่ พ่อเฒ่าอัน เราบอกขาไก่กินรสมื้อแลง สิเฮ็ดตอนใต้น้ำกินพี่น้องมื้อแลงนี่ โอ้ เกือบสูตรพี่น้อง มีฮอดหน่วยนี่ มันนัวเด้พี่น้อง ศูนย์แซ่บอยู่นำน้ำนี่เด้
จักเราแกงแนวใด
มื้อแลงสิบอกว่าเฮ็ดอันตอนไต้น้ำให้กินแม่เฒ่า <laughs> สิได้จ้างเลยพี่น้อง คาบละ 100 คาบละ 100 จ้างคาบละ 3 ขวดพี่น้องเอ้ย
เออ บ้ามันก็คือ
แม่ ดูดจุบๆ ฮะ ดูดหอยตามมันเลย หอยน่ะเด้อ <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ คลิปนี้ไปส่ำนี้ ไปพ้อกันคลิปหน้า
ผู้ถ่ากินกันหลาย
ผู้ถ่าก็หลายพี่น้อง นั่งซาบลาบอยู่พุ้น <laughs> บ๊ายบาย